สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ในคลิปที่แล้วมานาได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังว่า Super Empath คือใครนะคะ แล้วในช่วงท้ายของคลิปวันนั้นเนี่ย มานาก็ได้ให้คำสัญญาไว้ว่าในคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันต่อว่า แล้วถ้าเกิดว่า Super Empath มาเจอกับ Narcissist เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปทำให้มานาไปหาข้อมูลเรื่องนี้มานะ พูดเลยว่าใช้เวลาในการหาข้อมูลระยะหนึ่ง เพราะว่า บางทีหรือหลายทีเนี่ยบทความที่ขึ้นมาเนี่ยคุยคุยไปคุยมากลับไปพูดถึง Empath เฉยๆ กับ Narcissist ไม่ใช่ Super Empath นะคะ แล้วบางทีเนี่ยมานาอ่านเจอเนี่ย เขาเหมือนพูดว่า Empath เป็น Codependent ด้วยซ้ำซึ่งเวลาที่เราพูดคุยกันเรื่อง Super Empath ในคลิปที่แล้วเนี่ยเรารู้เลยว่า Super Empath ไม่ใช่ Codependent นะคะ มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะ โอเค เอาเป็นว่ามานาก็หาข้อมูลมาจากเว็บ2เว็บไซต์นะคะ แล้วก็มีบางท่อนมาจาก AI Overview ด้วยนะคะ ก็เอามาปนๆกันเพื่อให้ เนื้อหามัน make sense เวลาแปลเป็นภาษาไทยแล้วเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้มาจะต้องใส่แว่นนะคะ เพราะว่าจะต้องอ่านให้คุณผู้ชมฟังยาวเลยนะ แล้วก็เผื่อคุณผู้ชมท่านไหนสงสัยนะคะ ว่ามานาหายไปไหนมา เพราะว่าทิ้งช่วงไปสักพักหนึ่งจากการทำคลิปที่แล้วใช่ไหม พูดเลยว่ามานาไปเที่ยวมาแล้วก็ไปตัดผมมานะคะ ทำผมใหม่ด้วยนะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ในบทความนี้เขาเล่าว่า เวลาที่ Narcissist มาเจอกับ Super Empath เนี่ย ก็เหมือนคนที่ต่างกันอย่างสุดขั้วสองคนมาเจอกัน แต่แทนที่ทั้งคู่ต่างกันขนาดนี้จะผลักออกจากกันละกันใช่ไหม ไม่ใช่ ปฏิสัมพันธ์ระหว่าง Narcissist กับ Super Empath เนี่ย กลับเป็นการปะทะกันด้วยแรงดึงดูดที่วูบวาบ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยการบงการและความรุนแรงทางอารมณ์ ว้าว ฟังดูแล้วเหมือนแบบว่าละครดราม่า <laughs> ระดับหนึ่ง ต่อนะคะ แต่คำถามคือทำไมคนที่แตกต่างกันอย่างมากสองคนขนาดนี้เนี่ยถึงได้ดึงดูดซึ่งกันและกัน และทำอย่างไรที่ Super Empath จะเรียนรู้ที่จะรับมือกับคนที่มีความซับซ้อนมากอย่าง Narcissist ก่อนอื่นเราควรที่จะเข้าใจเสียก่อนว่า Narcissist กับ Super Empath นั้นแตกต่างกันอย่างไร Narcissist เป็นคนที่มีความหมกมุ่นในตัวเองสูง จึงมักที่จะทำทุกอย่างให้กลายเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญมากเกินความเป็นจริง มีนิสัยชอบเรียกร้องความสนใจ อยากได้รับคำชื่นชมและขาดการเห็นอกเห็นใจคนอื่น อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะ ในทางตรงกันข้าม Super Empath เป็นคนที่มีความ sensitive ต่ออารมณ์และความรู้สึกของคนอื่นสูง เสมือนเป็นฟองน้ำที่สามารถดูดซับอารมณ์ของคนอื่นได้เป็นอย่างดี พวกเขาจะรู้สึกตามคนที่คนอื่นรู้สึกมากเสียจนเกิดเป็นผลเสียต่อตัวเอง และมักจะมีนิสัยยอมให้ความต้องการของคนอื่นมาก่อนความต้องการของตัวเองเสมอ เพราะแบบนี้เราจะเห็นได้ว่า Super Empath นั้นต่างกับ Narcissist เหมือนอยู่กันคนละขั้ว แต่ถึงแม้ว่า Super Empath จะแตกต่างกับ Narcissist มากขนาดนั้น คนทั้งสองประเภทกลับมีแรงดึงดูดระหว่างกันที่เป็นเอกลักษณ์ และแรงดึงดูดนั้นเกิดขึ้นมาจากการรับรู้ในระดับจิตใต้สำนึกถึงลักษณะอุปนิสัยของทั้งคู่ที่มันเกื้อหนุนกัน เรามาถึงคำถามที่ว่าทำไม Super Empath และ Narcissist ถึงได้ดึงดูดกันนะคะ เมื่อ Narcissist และ Super Empath ได้มาเจอกันครั้งแรก คนทั้งคู่อาจจะรู้สึกได้ถึง connection ที่รุนแรงและฉับพลัน โดย Narcissist จะเกิดความหลงใหลในความอบอุ่น ความเห็นอกเห็นใจ และความสามารถที่จะตอบสนองต่อความต้องการทางอารมณ์ของ Super Empath เพราะ Super Empath เป็นคนแบบนี้จึงทำให้ Narcissist ได้รับความสนใจและความใส่ใจอย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ Narcissist ชอบเป็นอย่างมาก และในขณะเดียวกัน Super Empath ก็รู้สึกทึ่งในความมั่นใจ ความมีเสน่ห์ และบุคลิกที่น่าดึงดูดของ Narcissist แต่อย่างไรก็ตาม dynamics ที่ต่างคนต่างก็ดึงดูดซึ่งกันและกันอย่างร้อนแรงนี้ มันเป็นแค่เปลือกนอกของความสัมพันธ์ ภายใต้พื้นผิวที่เปราะบางนี้กลับเต็มไปด้วยเกมทางอารมณ์ที่ Narcissist ต้องการที่จะได้มีอำนาจเหนือ Super Empath และต้องการที่จะควบคุมบงการทั้งทางความคิดความอ่าน การกระทำและอารมณ์ของ Super Empath dynamic ในความสัมพันธ์แบบนี้จะส่งผลเสียต่อตัว Super Empath เป็นอย่างมาก เพราะ Super Empath จะสามารถตรวจจับเกมทางอารมณ์ของ Narcissist ได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความที่ตัวเองเป็นคน sensitive อย่างมากในการรับรู้ทางอารมณ์และความรู้สึกของคนอื่น จึงทำให้ Super Empath รู้สึกอ่อนล้าทางอารมณ์ รู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังถูก manipulate และรู้สึกว่าตัวเองถูก Narcissist เหยียบย่ำอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่าง Super Empath และ Narcissist มีดังนี้ 1. การดึงดูดระหว่างกันในขั้นต้นของความสัมพันธ์ อย่างที่ได้กล่าวไว้ในขั้นต้นว่า Super Empath อาจจะหลงใหลในความมีเสน่ห์ของ Narcissist และอาจจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจเวลาที่ Narcissist เปิดเผยให้เห็นถึงความอ่อนแอ ความกังวล หรือปัญหาที่ Narcissist กำลังเผชิญ ซึ่งก็ทำให้ Super Empath เกิดความรู้สึกว่าอยากที่จะช่วยเหลือ Narcissist และอยากจะทำให้ Narcissist มีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งนี้ก็เพราะว่า Super Empath เป็นคนแบบนี้กับทุกคนโดยธรรมชาติอยู่แล้ว 2. การถูกบงการทางอารมณ์ หรือในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า emotional manipulation นะคะ Narcissist จะสามารถอ่าน Super Empath ออกได้อย่างรวดเร็วว่าเป็นคนใจดี ชอบให้ชอบช่วยเหลือคนอื่น และเป็นคนขี้สงสาร Narcissist ก็จะใช้คุณสมบัติดีๆ เหล่านี้ของ Super Empath เป็นเครื่องมือในการควบคุมทางอารมณ์ โดยการใช้การทำให้รู้สึกผิด ภาษาอังกฤษเรียกว่า Guilt Tripping การทำ Gaslighting และการเล่นบทเหยื่อ อันนี้วงเล็บให้คุณผู้ชมฟังว่าถ้าใครยังไม่เคยดูคลิป 3 เรื่องนี้นะคะ มันอาจจะใส่ลิงก์ไว้ใน description เช่นกันนะ เพราะว่ามันพูดเอาไว้หมดเลยนะคะ 3. การถูกละเมิดขอบเขต หรือที่มานาเรียกว่าละเมิด boundary นะ เราต้องมีการ set boundary ใช่ไหมมานาจะพูดถึงคำนี้บ่อยๆนะคะ การที่ Super Empath ชอบช่วยเหลือคนอื่น ก็มักจะนำไปสู่การละเลยทอดทิ้งความต้องการของตัวเอง และขอบเขตที่ตัวเองพึงมี จึงทำให้ Narcissist สามารถที่จะละเมิดขอบเขตของ Super Empath ได้ง่าย 4. การเกิดความเครียดและความทุกข์ ด้วยความที่ Super Empath เป็นคนที่ดูดซับอารมณ์คนอื่นได้เป็นอย่างมาก การที่อยู่ในความสัมพันธ์กับ Narcissist สามารถนำพาไปสู่ความอ่อนล้าทางอารมณ์อย่างรุนแรง เพราะ Super Empath ดูดซับอารมณ์ลบๆของ Narcissist และพยายามที่จะเข้าใจตรรกะบกพร่อง หรือคำพูดหรือการกระทำที่มันขัดแย้งกันเองของ Narcissist 5. การมีปัญหาที่จะจบความสัมพันธ์กับ Narcissist ด้วยความที่ Super Empath เป็นคนที่มีความปรารถนาในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นสูง รวมไปถึงช่วยเหลือ Narcissist จึงทำให้รู้สึกว่าตัวเองจะทิ้ง Narcissist ไปได้ยาก ทั้งๆที่ความสัมพันธ์นี้ทั้ง Toxic และ Abusive สรุปว่าความสัมพันธ์ระหว่าง Super Empath กับ Narcissist นั้นเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลเอาเสียเลย เพราะฝ่ายหนึ่งก็มีแต่จะคอยให้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในขณะที่อีกฝ่ายก็มีแต่จะเอาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเช่นกัน Super Empath มีแรงผลักดันที่จะคอยเยียวยาและเกื้อหนุนคนอื่น บ่อยครั้งจึงเป็นที่น่าดึงดูดของ Narcissist ผู้ซึ่งโหยหาความช่วยเหลือและผลประโยชน์จากคนอื่นอยู่เสมอ เพราะเหตุนี้เมื่อคนสองประเภทนี้มาเจอกัน ผลลัพธ์ที่ได้จึงมักจะเป็นไปในแบบที่ Narcissist คอยควบคุมและคอยสูบทุกสิ่งทุกอย่างจาก Super Empath เพราะ Narcissist เป็นคนที่กระหายการควบคุมบงการคนอื่น และเป็นคนที่เอาแต่ตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ส่วน Super Empath เองสุดท้ายก็จะรู้สึกอ่อนล้าทางอารมณ์อย่างรุนแรง และบ่อยครั้งถึงกับรู้สึกสับสนว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง ทำให้เกิดการสูญเสียความเชื่อมั่นในการรับรู้ของตัวเอง สิ่งที่ Super Empath ควรทำก็เช่น 1. เซตขอบเขตของตัวเองให้ชัดเจน การ set boundary ตั้งแต่เนิ่นๆนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยป้องกันตัวเอง จากการถูกควบคุมบงการและการถูกหาผลประโยชน์จาก Narcissist 2. การหาความรู้ใส่ตัว การที่เราเข้าใจ dynamic ของคนที่เป็น Narcissist ก็จะช่วยให้เรามองเห็น red flag และช่วยป้องกันตัวเองไม่ให้ตกอยู่ในความสัมพันธ์กับ Narcissist 3. หัดให้ความสำคัญเรื่อง self care การทำในสิ่งที่ช่วยในเรื่อง self care ทั้งทางกายและทางจิตใจ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยบรรเทาความเครียดในการที่เราต้องดีลกับ Narcissist 4. เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเอง เราควรที่จะฟังเสียงที่อยู่ข้างในของเรา และเชื่อในเสียงนั้นเมื่อเรารู้สึกได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้องในความสัมพันธ์ เราควรที่จะหัดใส่ใจเวลาที่เราเห็น red flag และเห็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่านี่มันคือ manipulation อย่าละเลยเพิกเฉยต่อความรู้สึกลึกๆที่เรามี 5. หันเข้าหาคนที่สามารถช่วยเหลือเราได้ เช่น เพื่อนที่เราไว้ใจ คนในครอบครัว หรือนักจิตบำบัดในการขอคำแนะนำคำปรึกษา การที่ได้พูดคุยกับใครบางคนที่เข้าใจสถานการณ์ของเรา ก็จะสามารถช่วยให้เรารู้สึกมั่นคงในความคิดความอ่านของเราได้ดีขึ้น 6. โฟกัสที่ตัวเอง เราควรที่จะโฟกัสที่ตัวเองและใส่ใจกับการพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ ลงทุนกับกิจกรรมที่จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและความภูมิใจให้กับตัวเอง โฟกัสในสิ่งที่จะช่วยให้เรารู้จักคุณค่าของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งการรับคำชมหรือคำยืนยันจากคนอื่น 7. ฝึกการปล่อยวาง เราควรที่จะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางทางอารมณ์จากเกมกลโกงของ Narcissist และตระหนักให้ได้ว่าพฤติกรรมต่างๆของ Narcissist ที่ทำใส่เรานั้น เป็นสิ่งที่ Narcissist สะท้อนความไม่มั่นคงในตัวเอง และปัญหาต่างๆที่ Narcissist มีออกมามากกว่าที่มันจะเป็นปัญหามาจากตัวเราจริงๆ โอเคค่ะ เนื้อหาในเรื่องว่า Narcissist มาเจอกับ Super Empath เป็นยังไงเนี่ย จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าเราจะมาพูดกันต่อถึงวิธีที่ Narcissist ใช้ในการทารุณกรรมคนอื่นนะคะ ที่มีชื่อเรียกว่า DARVO นะคะ อันนี้เป็นคำย่อมานะ DARVO นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้แนะนำว่าให้รอมานาแปลอีกเช่นกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมานาจะกลับมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแน่นอน ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ